ทับทวีขึ้นทับทวีขึ้น หรือแน่นหนาขึ้นแน่นหนาขึ้น ปุถุยิ่งยิ่งขึ้น มันไม่มีรูปเหมือนรูปวัตถุและสสาร หรือแม้แต่เหมือนรูปในหนังในโทรทัศน์นั้นหรอก แต่มันก็เป็นรูปที่เราอาจจะเอาจิตเจตสิกของเราเข้าไปเพ่ง ไปพิจารณารู้เห็นเข้าใจ ปัญญา ปัสสี ทิฏฐิ ในมันได้จริงๆ จิตเจตสิกตัวที่มีบทบาทเป็นอารมณ์บ้าง เป็นรสบ้าง เป็นความกำหนดหมายจดจำบ้าง เป็นความคิดความปรุงแต่งอยู่บ้าง จึงเป็นตัวถูกรู้ เมื่อมันเป็นตัวถูกรู้ เจ้าจิตเจตสิกทั้งหลายดังกล่าวนี้ จึงถูกเรียกขานว่ารูป หน้าสิบสอง และก็คือจิตเจตสิกของเราเองอีกนั่นแหละ ที่มันเข้าไปรู้รูปดังกล่าวนี้ ในจังหวะทันทีที่บทบาทของจิตเจตสิกปรากฏเป็นอารมณ์บ้าง เป็นรสบ้าง เป็นความกำหนดหมายจดจำบ้าง เป็นความคิดความปรุงแต่งอยู่บ้าง นั่นเป็นอย่างเก่งสุดของพระอริยเจ้า คือรู้เป็นปัจจุบันธรรม ส่วนการรู้ที่ยังไม่เก่งสุด คือไม่รู้ทันที แต่จะรู้ตามหลังจิตเจตสิกตัวถูกรู้ หรือตัวที่เรากำลังเรียกว่ารูปของเรานี้ ได้ดับผ่านไปแล้ว ตั้งนานแล้ว หรือยังไม่นานก็ตาม ก็ยังเป็นได้ ซึ่งจะรู้ได้ด้วยวิธีบุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือ คือรู้ได้ด้วยการระลึกย้อนทวนอดีตมารู้มาเห็นมาเข้าใจ อันไม่ใช่ของจริงหรอก แต่ก็เป็นของที่เคยเกิด เคยเป็น เคยมีจริงๆ จิตเจตสิกตัวที่มีบทบาทรู้ในวงเล็บฌาน ญาณ หรือเห็น ปัสสะทัศนะ หรือเข้าใจทิฏฐิในอารมณ์บ้าง รสบ้าง ความกำหนดหมายจดจำบ้าง ความคิดความปรุงแต่งบ้างของเราเองนี้ นี่เองแหละคือตัวผู้รู้ก็เรียกขานจิตเจตสิกเช่นนี้ว่านาม การเรียนแล้วก็ให้เราได้รู้ได้สัมผัสถึงจิตเจตสิกรูปอย่างนี้อย่างนี้แหละ จะเป็นจะไปได้ถึงนิพพาน และเรียกว่าเรียนปรมัตถธรรมแท้ๆ ไม่มีตัวนิยายของบุคคล ไม่มีแม้รูปร่างตัวตน หรือภาพอย่างหนัง นิมิตอย่างโทรทัศน์อะไรจริงๆ การรู้นาม รู้รูป หรือรู้โลก อันคือกายยาววาหนาคืบกว้างศอก พร้อมสัญญาและใจ ให้เข้าสัมมาอริยมรรค เป็นเอกายนะมรรค เป็นปรมัตถ์นั้นจะต้องรู้เช่นนี้ รู้ภาวะดังนี้ หรือรู้สภาวะของกาย เวทนา จิตของเราเอง จนแยกออกเป็นรูปธรรมและนามธรรม เห็นแจ้งในธรรมชัดๆจริงๆ เป็นสภาพอย่างนี้ จึงจะเริ่มมีสัมมาทิฏฐิ และพ้นมิจฉาทิฏฐิได้ ก็เพราะเห็นชัดแจ้งว่า จิตเจตสิกแท้ๆที่มันเกิดรส เกิดอารมณ์สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ตามเหตุตามปัจจัยกับตามที่เราไปกำหนดยึดหมายจะเอาเช่นนั้นเช่นนี้ ซึ่งก็จะได้สมใจบ้าง หน้าสิบสาม ไม่สมใจบ้างนั้น ไม่เที่ยงเลย เป็นสัจธรรม แต่ถ้าเราไม่ไปกำหนดยึดหมายเลยสิ เราก็จะไม่ต้องสมใจ ไม่ต้องไม่สมใจ และไม่ต้องได้ ไม่ต้องไม่ได้ ก็จะเที่ยง นิยตะ เป็นสัจธรรม เสียกว่าการไปยึด อุปาทาน เช่นที่ตนหลงหมายนั้นแท้ๆ ผู้นี้เห็นความไม่จริงที่ชาวโลกทั้งหลายหลงว่าจริง หรือหลงทำ หลงขนขวายควานคว้าเอาอยู่ เห็นความไม่แท้ที่ลึกซ้อนซ่อนเชิงอยู่ได้จริงๆ ซึ้งใจทีเดียว รู้แจ้งชัดในความไม่เที่ยงโดยสัมผัสสภาวะของขันธ์ห้าในตนอย่างนี้จริงๆ แจ้งในอนิจจัง จึงพ้นมิจฉาทิฏฐิได้ เป็นผู้เข้าสู่มรรค อันเป็นผลเบื้องต้น เป็นโสดาปัตติมรรคจิต ตามคำตรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในมิจฉาทิฏฐิสูตร สังยุตติตนิกาย สลายตนะวรรค ข้อ สองร้อยห้าสิบสี่ ถ้านักปฏิบัติธรรมผู้ใดไม่อาจจะรู้ ไม่อาจแจ้งถึงกาย เวทนา จิต หรือไม่อาจจะเข้าถึงอย่างถึงรูป จิต เจตสิกดังกล่าวนี้ เป็นสภาวะสัมผัสสภาพธรรมแห่งกาย แห่งจิต แจ้งรูป แจ้งนามของตนในตนจริงๆแล้ว จนเห็นความไม่จริง ความไม่เที่ยงของนาม ของรูป ที่ผู้ไม่รู้ อวิชชาทั้งหลายไปหลงยึดเป็นจริงเป็นเที่ยงได้ดังนี้จริง ผู้นั้นก็ยังชื่อว่าเป็นปทปรมะบุคคลอยู่นั่นเอง แม้จะรู้ปริยัติ รู้ภาษา หรือเรียนพระคัมภีร์ได้มากมายท่วมหูท่วมหัวเท่าใดก็ตาม แถมจะเป็นอาจารย์ มหาอาจารย์ สอนเขาอยู่เจ้าแจ้ว มีศักย์ใหญ่ ยศสูงส่งอยู่ขนาดไหนก็ตาม ก็ยังหาพ้นความเป็นปทปรมะบุคคลไปได้ไม่ จงทำความเข้าใจกับมิจฉาทิฏฐิและปทปรมะให้ดีๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนเราไว้ละเอียดละออ ในนิเทศวาร จตุกนิเทศ พระอภิธรรมปิฎก ปุคละบัญญัติปกรณ์ ข้อหนึ่งร้อยแปด ก็สอนไว้ว่า บุคคลผู้ปทปรมะเป็นไฉน บุคคลใดฟังพุทธพจน์ก็มาก กล่าวก็มาก จำทรงไว้ก็มาก บอกสอนก็มาก แต่ไม่มีการบรรลุมรรคผลในชาตินั้น บุคคลนี้เรียกว่าบุคคลผู้ปทปรมะ หน้าสิบสี่ อย่าเข้าใจผิดเป็นว่าปทะปรมะนั้นหมายถึงคนโง่ที่หัวทึบสมองไม่ดีอะไรอย่างนั้นเป็นอันขาด แต่ปทะปรมะนั้นเป็นคนสมองดี หัวใสหัวเส ปฏิภาณเก่ง จำเก่ง คล่องแคล่ว ไหวพริบแจ๋วยอดเยี่ยมยิ่งก็เป็นได้ หากผู้นั้นไม่มีการบรรลุ ไม่สามารถมีมรรคมีผลอันรู้ได้ด้วยตน ปัจจตังมีจริงที่ตน สันทิฏฐิโก ก็ผู้นั้นแหละคือผู้ปทะปรมะ เปรียบดอกบัวที่จมอยู่ในดิน ในโคลน รังแต่จะเป็นเหยื่อเต่า ปลา ไปฟรีๆชาติหนึ่ง แม้จะเป็นผู้รู้มาก ขั้นสูง มีศักดิ์เป็นอาจารย์ มหาอาจารย์ เกจิอาจารย์ขนาดไหนก็ตาม ดังนั้นจึงไม่ต้องพูดถึงผู้ที่ไม่รู้ หรือโง่ทึบจริงๆก็ได้ เพราะขนาดได้ฟังมาก เป็นผู้รู้มากออกขนาดนี้ ท่านยังถือว่าเป็นปทะปรมะ จงทำความเข้าใจกันดีๆเถิด เกิดมาแล้ว แม้เรียนแม้รู้จนฉลาดมากมาย แต่ก็ยังคือผู้ถูกเต่าปลากินไปฟรีๆชาติหนึ่ง น่ากลัวไหม ถ้ายิ่งเป็นผู้มีทิฏฐุปาทานอย่างแรงกล้า และถือในทางผิด คือออกนอกทางนิพพาน เป็นมิจฉาทิฏฐิโดยตรง แล้วไม่ยอมอ่อนข้อคลายทิฏฐิ ก็เป็นปทะปรมะแท้ๆ ที่ไม่มีอานิสงส์ใดๆเลย เรียกว่าเป็นผู้เที่ยงแล้วที่จะไม่ได้มรรคได้ผล พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า นิยตมิจฉาทิฏฐิ และแม้จะมีความรู้สูงมาก เพราะฟังพระพุทธพจน์มาก็มาก กล่าวพูดก็มาก จำไว้ได้ก็มาก แถมบอกสอนเขาอยู่เจ้าๆ เป็นอาจารย์ มหาอาจารย์อยู่ ซึ่งบอกได้สอนถูกได้เอาด้วยก็ตาม แต่ตนผู้เป็นมหาอาจารย์เองสิ ไม่ได้บรรลุมรรคผลถึงจิต ไม่ได้ตัดกิเลสตัณหาอุปทานใดๆออกให้แก่ตนเลยสักอย่างสักอัน หลงโลกอยู่ขนาดไหนก็ไม่รู้ตัว ขนาดโลกอบายมุขก็ยังหลงเสพ หลงติด ไม่รู้ชั่ว ไม่รู้ดี ยังหลงสุขเพียรทุกข์กับมันอยู่ หลงกามคุณห้า หลงลาภ ยศ สรรเสริญ สุข อยู่หนักปานใดก็ไม่เคยละได้ หยุดได้ บางก็หลงตัวหลงตนที่มีวิชาความรู้เพียงปากเปล่าๆอยู่แท้ๆ หรือบ้างก็ปฏิบัติเปล่าๆอยู่แท้ๆ แม้จะเคร่ง แม้จะได้รับคำชม คำยกย่องสรรเสริญมากด้วยซ้ำก็ตาม แต่ไม่อาจรู้ตัว ก็ยังเป็นผู้หลงภูมิของตน หลงประมาทในตนอยู่ และก็ยังเป็นปทะปรมะนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงเรียกว่าโมฆะบุรุษแท้ หากใครหวั่นเกรงหรือนึกกลัวจะเสียชาติเกิด กลายเป็นได้มาอาศัยความเป็นคนเสียชาติไปฟรีๆชาติหนึ่ง หน้าสิบห้า ดังดอกบัวคลุกโคลนคลุกตม แล้วในที่สุดก็ถูกเต่าปลากินทิ้งไปฟรีๆ ก็จงพึงระลึก ปรับตัวปรับตน อย่าตามใจตน หรือตามใจกิเลสตัณหากันนักเลย โลกหรือกามหรือโลกีนั้น มันครอบงำคน มันดึงคนไว้เก่งที่สุด ที่จริงมันมีแต่โลกหรือโลกีทั้งนั้นที่เราร่วมรส ร่วมชาติ สังวาสกับมันอยู่ ร่วมปรุง ร่วมสร้าง สังขาร ร่วมสุข ร่วมสนุก สังสักขะ ร่วมโง่ ร่วมหลงมัวมัวเมาเมา ผูกพัน หรือให้มันสนตะพายเรา สังโยชน์ เราจะต้องเข้าใจลำดับ รู้ชัดในฐานะ เห็นแจ้งในชั้นต่างๆ ที่เขาสมมุติกันในโลกให้ได้ว่า อย่างนั้นดี อย่างนั้นถูก อย่างนั้นสูง อย่างนั้นสูงกว่า ดีกว่าขึ้นไปอีก อย่างนั้นเป็นขั้นต่อไป ไปยานใหญ่ ในวงเล็บกุศลธรรม อย่างนี้ชั่ว อย่างนี้ผิด อย่างนี้ต่ำ อย่างนี้เป็นขั้นต้นที่ควรผ่านก้าวข้ามเสียทีก่อน อย่างนั้นอย่างนั้นก็ยังผิด ยังต่ำอยู่ แต่ก็ยังดีกว่าอย่างนี้ ไปยานใหญ่ ในวงเล็บอกุศลธรรม เมื่อรู้จริงเข้าใจได้ เราก็ต้องเลิก ต้องปล่อย ต้องไม่ยึดที่เป็นอกุศลธรรมให้ได้ในเรา ทำให้สำเร็จในขั้นต้น หรือพ้นชั่ว พ้นผิด ห่างความต่ำขึ้นมาให้ได้จริงๆ ในวงเล็บ เรียกว่าบรรลุ หรือสำเร็จ หรือวิมุตติแท้ๆไปเป็นขั้นๆ ทำให้ได้จริงๆแท้ๆเสียก่อน แล้วเราจึงค่อยไปช่วยผู้อื่น หมู่กลุ่มอื่นให้เขาเลิกอกุศลธรรม หรือพ้นอกุศลธรรมที่เราเลิก เราพ้น เราปล่อย เราไม่ยึดมาได้แล้วนี้กัน อย่างน้อยที่สุด คนผู้นั้นจะต้องเห็นแท้เข้าใจได้ว่า นี่ดี นั่นชั่วอย่างจริงจัง แม้ตนจะยังทำไม่ได้ถึงบริสุทธิ์บริบูรณ์ ก็ยอมรับโดยดี และจะไม่พูดสับปรับ จะไม่กล้าย้อนแย้งสัจธรรมนั้นๆ เพราะมีหิริ มีโอตตัปปะแท้จริง และยิ่งถ้าตนรู้สิ่งชั่วนั้นแล้ว ก็เลิกละมาได้แล้วด้วย โดยเฉพาะทางกายนั้นบริสุทธิ์เด็ดขาด แม้ใจจะยังอาลัยอาวรณ์อยู่บ้าง ยังติดยังยึดอยู่บ้าง หรืออีกในหนึ่ง ทางกายนั้นอาจจะเกี่ยวข้องอยู่บ้าง แต่ใจนั้นลดละลงมาได้จริงๆ ไม่ยึดไม่ติดอย่างแต่ก่อนจริงๆ แม้จะยังไม่บริสุทธิ์เด็ดขาด ตนก็รู้ของตนอยู่จริงๆ ปัจจตัง หน้าสิบหก ต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแท้ๆได้ ดังนี้เรียกว่าเข้าเอกายนะมรรค เป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลแท้